I never made it.
พี่พงษ์ทำอะไร
ขุดหลุมเสา ทำลมเจ้าของให้น้องจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของบ้านอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่เจอเลยใครว่างมาช่วยหน่อยนะครับ
ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเลย
ร้อนเราก็ไม่ร้อน
ร้อนเราก็ไม่ร้อน
เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อย หิวเราก็ไม่หิว จริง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 ๆ
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
ผัดสายบัวน้ำมันหอยค่ะ
เมนูวันนี้จะทำผักหวานไข่เจียวของบ้านไร่ณรงค์เพชรนะคะ
จ๋า
ไข่เจียวผักหวานค่ะ จากไร่ณรงค์เพชร
ไง
Send me my coordinates lately.
ไว้
Tie me to someone who will love me. Yeah. Wait.
เรียบร้อยครับ
หลุม
Another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be.
กำลังแบกจากค่ะ
Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
หนูทำภูเขาค่ะ
วิธีมุงจากมุงไงคะย่าคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับเพิ่งมุงวันแรก
อ้าวตายแล้ว
ไม่มีคนสอนเลยเนี่ย
เอาตายแล้วเวน
Mission control, do you read me? Send me my
อ่าข้อให้ไม้ปลายไม้เนี่ยให้ให้ให้ถึงตรงนี้
เออ มันจะพอดี ปกติมันจะเป็น
คือตัวนี้มันมีมีมันจะมีน้ำหนักครับ
มัดมัด อะไรยะค่ะย่าย่ายะค่ะอ่ามัดยะ
ราคา
ทำไมเราต้องมาแช่
ค่ะ
ใช้ใบลานใบลานนะครับ
น้ำ
โอเคใบลานใช่มัดยะค่ะ
ถ้าแช่น้ำมันจะได้นิ่มถ้ามันแห้งๆมันจะกรอบมันจะหักครับแล้วก็ปิดได้
Tie me to someone who will love me.
อ่าเห็นไหมการ test ไม้ test ไม้
ข้างไหนอ่ะ
test
ถนัดข้างไหนแทงมา
อันนี้ก็ไม้ test อีกครับ ต่อไปล็อกต่อไปเพื่อก็ test อย่างนี้
คนมุงหญ้าคามาก่อน วิธี
เนี่ยที่ไปทำให้มัน ไปโดนน้ำแล้วมันแทงขึ้นไปยาก ม้วนขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็อ้อม แค่เนี้ยเขาก็ล็อกในตัวแล้วเราก็หมุน
เอ๊ะมันต้องจังซี่
อ๋อ เอาอย่างซี่ทีเดียวเลย
หมุนแล้วเราก็เสียบเข้าไปในนี้เสียบ
ไม่ต้องเสียบสองที
เสียบต้นก็ได้ไม่เสียบต้นก็ได้
อ่าแค่นี้เขาก็อยู่แล้ว
Like this. Mission control, do you read me?
ค่ะทำเป็นหลังคาตรงนั้นค่ะ
แล้วมันแข็งแรงลวดอ่ะถูก
แล้วแข็งแรงด้วย ลวดเวลามันนั่นอยู่โดนน้ำโดนฝนแล้วมันไม่ขาดนะคะ
ไปคะเนี่ยพับเพียบเรียบร้อย
เนี่ยค่ะ ไม่ให้คุณน้องไก่เข้าค่ะ
อร่อยไหมคะ ร้อนจัด